สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ อพยพด่วน <laughs> อพยพก่อน <laughs> ลุงตรีออกเองเลยต้องลากหรอก ออกเองเลย อยู่กับทีมงานเสี่ยบิวครับ โอ้โห ฝนตกแค่ชั่วโมงเดียวพี่น้องตอนนี้เป็นทะเลเลยครับ ดูน้ำครับ ดูน้ำ ท่วมหมดเลยครับ แรงแค่ไหนก็ออกไม่ได้ครับ แมวน้อยเจริญทรัพย์ ลูกแมวครับลูกแมว น่าจะลากออกครับ น่าจะพักประมาณ2 วันครับเพราะว่าตอนนี้ดินบวมจัด <laughs> สนอม เสี่ยบิวผู้มากประสบการณ์ครับ สเดงแจ โอ้ ยับยับ
เอ้ยสมบูรณ์มากเลยปีนี้
<laughs> ฝนตกเร็วครับ ระบบอีกแล้ว เสียโน้ตครับ
ช่างเขียวรดน้ำ
เป็นเพราะผมรดน้ำเมื่อวานหรือเปล่า
ช่างเขียวรดน้ำไหน
เทวดาเลยสงสาร
เทวดามาจากไหนเนาะ
เสียเชษครับเชษมาเยือนครับ ดูน้ำครับ ทำไงจะออกได้เนี่ย เหนื่อยเลยอย่างนี้ น่าจะไปตั้งหลักอยู่บ้านก่อน ตั้งหลักก่อนเนาะ โอ้ เอาข้าวมาปลูกเลยได้นี่ดำได้เลยนี่
รั่ว
โอ้
กระทะอะไรเนี่ย
จับ พายุอะไรวะนี่
ขึ้น ตั้ง
ไมโครทำงานหนัก
แบบนี้ต้องปูดินแข็งไหม
ต้องปู <laughs> เอาอะไรปูก็ไม่อยู่
แข็งดินแข็งเลยเนี่ยทำ
ถ้ามันแห้งอ่ะ
ไม่ถ้ามันมีทางเปิดน้ำด้วยยิ่งแห้งไวนะนี่ ไม่รู้จะเปิดน้ำ
เราไม่กล้าเปิดน้ำมันเป็นคันนาแดนตรงนั้นเปิดไปนาข้างล่างโวยวายทำไงอ่ะ
นี่สูบใส่สวนกระท่อมอ่ะ
<laughs>
ต้องการน้ำอยู่เห็นก็เปิด
ครับไปนี่อ้อมขึ้นนู้น แต่ทางมันเลยจะเรามันจะพังเนาะ โอ้ให้ออฟขึ้นไปนู่นเลยขึ้นทางนู้นทางนี้ไปไม่ได้หรอกขึ้นทางนู้นเลย
แต่นี่มันฉลับมาตรงหลุม จบเลย
จบเกม โอ้ ไม่น่าเลย ไม่ได้ครับ ล่างอย่างเดียว ไม่มีรถไถครับ มันก็จะยับยับหน่อยแหละ เมื่อคืนเด็กน้อยตัวดำไม่ได้นอนบ่อนะครับ กลับบ้าน คาดว่าไม่เกิน 1 วันน่าจะแห้งครับ <laughs> เสี่ยบิวบอกแจ๋วครับ เกียร์ 3 ได้ไหม เออ ไม่หมูนะจ๊ะ <laughs> โอ้ ยับนะพี่น้อง ต้องย้ายบ่อครับ ที่แรกว่าจะนอนอยู่นี่รอให้ดินแห้ง ก็เหมือนจะวิ่งไม่ได้เหมือนเดิม ดินน่าจะบวม โอ้ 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 มันหนักหน้าเหรอ ดินบวมป่ะ เสี่ยบิวเกาหัว ยับเลยครับแบบนี้ ตอนนี้ฝนก็ยังรินนะครับ ดินมันบวมมาลุง
บวม ดินบวม
ยับ ข้างล่างมันแข็งนะครับ ดูน้ำดูน้ำ นี่แค่ชั่วโมงเดียวนะครับ ยับเลยลุง เอาไงกลับบ้านเนาะ นอนสัก2 วันก่อน โอ้โห หนักเครื่อง <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้แรง <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห งานอะไรเนี่ย จวด <laughs> โอ้ มัน
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้
แข็ง
เฮ้ย เกียร์ 3 เลย
เสี่ยบิวสั่งเกียร์ 3
เกียร์ 3
โอ้ สตาร์ทติดเลย โอ้ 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 อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว